คือทุกข์นั้นเป็นอย่างไรเล่า ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ก็เป็นทุกข์ ความรักคนด้วยสิ่งไม่เป็นที่รัก
สาธุครับ
ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์ ความที่ตนปรารถนาแล้วไม่ได้สิ่งนั้นสมหวัง ก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือทั้งห้าเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การเกิด การกำเนิด การก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ภาวะแห่งความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้อายตนะทั้งหลาย ในจำพวกสัตว์นั้นๆ ของสัตว์นั้นๆ นี้เราเรียกว่าความเกิด ภิกษุทั้งหลาย ความแก่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความแก่ ความคล่ำคล้า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไป สิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์เหล่านั้น เหล่านั้น นี้เราเรียกว่าความแก่ ภิกษุทั้งหลาย ความตายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย การจุติ ความเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากจำพวกสัตว์นั้นๆ ของสัตว์เหล่านั้น เหล่านั้น นี้เราเรียกว่าความตาย ภิกษุทั้งหลาย ความโศกเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความโศก การโศก ภาวะแห่งการโศก ความโศกในภายใน ความโศกทั่วในภายใน ของบุคคลผู้ประกอบแล้ว ด้วยความฉิบหายอันใดอันหนึ่ง หรือของบุคคลผู้อันความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว นี้เราเรียกว่าความโศก ภิกษุทั้งหลาย ความร่ำไรรำพัน เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายความคล่ำครวญความร่ำไรรำพันการคล่ำครวญ การร่ำไรรำพัน ภาวะแห่งผู้คล่ำครวญ ภาวะแห่งผู้ร่ำไรรำพัน ของบุคคลผู้ประกอบแล้วด้วยความฉิบหายอันใดอันหนึ่ง หรือของบุคคลผู้อันความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว นี้เราเรียกว่าความร่ำไรรำพัน ภิกษุทั้งหลายความทุกข์กายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายการทนได้ยากที่เป็นไปทางกาย การไม่ดีคือไม่สบายเป็นปกติ ที่เป็นไปทางกาย การทนยากที่จะเกิดแต่ความกระทบทางกาย
สาธุ
ความรู้สึกที่ไม่ดี อันเกิดแต่ความกระทบทางกายใดๆ นี้เราเรียกว่าความทุกข์กาย ภิกษุทั้งหลายความทุกข์ใจเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายการทนยากที่เป็นไปทางใจ การไม่ดีที่เป็นไปทางใจ การทนยากที่เกิดแต่ความกระทบทางใจความรู้สึกที่ไม่ดี อันเกิดแต่ความกระทบทางใจใดๆนี้เราเรียกว่าความทุกข์ใจ ภิกษุทั้งหลายความคับแค้นใจเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายความกลุ้มใจความคับแค้นใจ ภาวะแห่งผู้กลุ้มใจ ภาวะแห่งผู้คับแค้นใจ ของบุคคลผู้ประกอบแล้วด้วยความฉิบหายอันใดอันหนึ่ง หรือของบุคคลผู้อันทุกอย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้วนี้เราเรียกว่าความคับแค้นใจ ภิกษุทั้งหลายความรักคนด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายในโลกนี้ อารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะเหล่านั้น อันเป็นที่ไม่น่าปรารถนารักใคร่พอใจแก่ผู้ใด หรือว่าชนเหล่าใดเป็นผู้ไม่หวังประโยชน์ ไม่หวังความเกื้อกูล ไม่หวังความผาสุก ไม่หวังความเกษมจากเครื่องผูกรัดต่อเขา การที่ไปด้วยกัน การมาด้วยกัน การหยุดอยู่ร่วมกัน ความปะปนกันกับด้วยอารมณ์ หรือบุคคลเหล่านั้น นี้เราเรียกว่า ความระคนด้วยสิ่งไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในโลกนี้ อารมณ์คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะเหล่านั้น อันเป็นที่น่าปรารถนารักใคร่พอใจของผู้ใด หรือว่าชนเหล่าใด เป็นผู้หวังประโยชน์ หวังความเกื้อกูล หวังความผาสุก หวังความเกษม จากเครื่องผูกรัดต่อเขา คือมารดา บิดา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง มิตร อมาตย์ ญาติสาโลหิตก็ตาม การที่ไม่ได้ไปร่วม การที่ไม่ได้มาร่วม การไม่ได้หยุดอยู่ร่วม ไม่ได้ปะปนกับด้วยอารมณ์ หรือบุคคลเหล่านั้น นี้เราเรียกว่า ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความที่สัตว์ปรารถนาแล้ว ไม่ได้สิ่งนั้นสมหวัง เป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาเกิดขึ้น แก่สัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา อย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราทั้งหลาย ไม่พึงเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา และความเกิดไม่พึงมาถึงเราทั้งหลายหนอ ก็ข้อนี้ไม่ใช่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้ก็ชื่อว่า ปรารถนาสิ่งใดแล้ว ไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาเกิดขึ้น แก่สัตว์ผู้มีความแก่เป็นธรรมดา อย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราทั้งหลาย ไม่พึงเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา และความแก่ไม่พึงมาถึงเราทั้งหลายหนอ ก็ข้อนี้ไม่ใช่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้ก็ชื่อว่า ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาเกิดขึ้น แก่หมู่สัตว์ผู้มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เป็นธรรมดา อย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราทั้งหลาย ไม่พึงเป็นผู้มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา และความเจ็บป่วยไม่พึงมาถึงเราทั้งหลายหนอ ก็ข้อนี้ไม่ใช่สัตว์จะบรรลุได้ด้วยความปรารถนา แม้นี้ก็ชื่อว่า ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย กล่าวโดยย่อ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือทั้งห้าเป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า นี้คือ ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือได้แก่รูป ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือได้แก่เวทนา ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือได้แก่สัญญา ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือได้แก่สังขาร ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือได้แก่วิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เราเรียกว่า กล่าวโดยย่อ ขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า อริยสัจคือทุกข์
ภิกษุทั้งหลาย การแสวงหา